ครับผม สวัสดีครับผม
ครับ มื้อนี้อยู่ตลาดนัดห้วยฝาย ตลาดหุ้นคนจนนะครับ มื้อนี้ถือโอกาสมาเลาะตลาด อยากแจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า มื้อนี้ผมชูวิทย์ พิทักษ์พรพัลลภ ไปเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ท่านธรรมนัส พรหมเผ่า ให้เฮ็ดราคางัวที่ตกต่ำมา 3 ปีเนี่ย เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิขึ้นนะครับ มื้อนี้ขอแจ้งข่าวพี่น้องครับว่า วันที่ 18 เดือนนี้ครับ 18 พฤศจิกาเนี่ย จะเอาเรื่องเข้า ครม. เรื่องโครงการคนไทยกินเนื้อวัวไทย โดยวันที่ 1 ธันวาเนี่ย รัฐบาลจะรับซื้องัวขุนกิโลละ 80 บาท แล้วสิส่งเข้าโรงเชือด ให้โรงเชือดเชือดส่งให้แมคโครโลตัส ให้ขายเนื้อบ่เกินโลละ 200 บาท พี่น้องมีเงินก็ไปเข้าโครงการคนละครึ่งซื้อซี้นโลละ 100 นะครับ มื้อนี้สิเฮ็ดให้ราคางัวขยับ ถ้างัวขุนอยู่ในตลาดแสนโตนี่ ถูกเชือดไปมื้อละ 1,000 โต 1,000 โต 1,000 โตนี่ งัวอยู่ตลาดนัดก็สิขยับขึ้นนะครับ พี่น้องอย่าฟ้าวขายงัวถิ่ม แล้วที่นี่นะครับ แม่งัวที่มีลูก ถ้าผสมน้ำเชื้อชาโลเล่ วากิว แบงกัส บีฟมาสเตอร์เนี่ยนะครับ บราห์มันเนี่ย เขาจะรับซื้อให้หย่านมนี่กิโลหนึ่ง 90 บาท เพื่อจะเอาไปขุน มื้อนี้ให้กินแต่ในประเทศไทยซะก่อน แล้วต่อไปเขาจะส่งไปซาอุดีอาระเบีย ส่งไปจีน ส่งไปเวียดนาม อันนี้คือมาตรการเร่งด่วนก็คือ คนไทยกินเนื้อวัวไทย วันที่ 1 ธันวานี่จะเริ่มซื้อกิโลละ 80 บาท แล้วเชือดให้พี่น้องได้กินโลละบ่เกิน 200 บาท แจ้งข่าวพี่น้องเด้อครับเด้อ อย่าฟ้าวขายงัว อย่าฟ้าวขายงัวถิ่มเด้อ เดี๋ยวสิเสียดายเด้ แล้วขายข้าวได้ ขายข้าวได้มาซื้องัว แล้วอย่าฟ้าวขายข้าวไว มื้อนี้รัฐบาลมีเงินมาให้สหกรณ์การเกษตรแทรกแซงราคาข้าว แต่ก่อนมีแต่โรงสีซื้อ มื้อนี้สหกรณ์การเกษตรสิมาซื้อแข่งกับโรงสี ข้าวสิขึ้นทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งเลยว่า ตอนนี้ข้าวเปียก ข้าวที่มีความชื้นตอนนี้ 1,470 บาทแล้ว ถ้าเป็นข้าวแห้งก็ถืกแสนละ 1,800 แล้ว ช่วงวันที่ 5 ธันวาเนี่ยอาจจะถึงแสนละ 2,000 บาทเนาะครับเนาะ อันนี้ฝากข่าวเกษตรให้กับพี่น้องไว้ครับ